และวิสิตศิลปินพระสมัญญาพระองค์ท่าน พระราชกรณียกิจทางด้านการศึกษาพระองค์เน้นหนุนทรงพระราชกรณียกิจส่วนพระองค์ ในระยะเริ่มต้นพระทรงเน้นเจ้าซอยเหลือ เมตตาธรรมเอื้อเฟือทั่วประเทศเห็นชัด พระจริยวัตรทรงงดงามหาเปรียบปานบ่มีใด ลุสมัยที่ที่ตั้งพรรษาการเวียนรอบพระสงฆ์นิกรชาวไทยขอนอบน้อมเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีพระองค์ทรงพระเกษมสำราญยิ่งยืนนาน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกระบวนฟ้อนรำอันงดงามในขบวนเฉลิมพระเกียรติของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะต้องกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำรัสบุตรดาธงนะคะผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดไว้ณโอกาสนี้ค่ะ เป็นการรังสรรค์ขบวนอันงดงาม โดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดที่สื่อให้พี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะได้ร่วมกันแสดงความเทิดทูนความจงรักภักดีในพระองค์ พระผู้ทรงเป็นเอกอัครราชชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยและวิสิตศิลปิน ขอพระองค์จงสถิตเป็นฉัตรแก้วของปวงพสกนิกรชาวไทยตลอดไปตราบชั่วนิรันดร์กาล
ตาอ่อนซ่อนเมืองเกินลอยเสียงล่องพ้อยเมืองสาเกต เพชรอีสานตางานโกรอยเอ็ดลำบันซาเลอ คือพระล้านชัยกวงบึงงามของบันบึงซุ่มบปาละเล่นคือแข่ดอกแกงหาง ศรีสักยมุนีเป็นพระปางเรื่องน้ำประสงค์ใหญ่ ผ้าไหมเลิศล้นสติเจ้าแม่เลิศงามทงกุล่าบ่เคยอึดเข่าน้ำงามงดสดใส พร้อมผู้ราดลใจให้หักแพ่งแบ่งปัน พี่น้องเอ๋ยเดือนสี่ขึ้นมาเอาบุญพระเวทไง ฟังเทศกินข้าวปุ้นเอาบุญพร้อมแห่กะหลอน มาสอนเอาแท่เสียงโบดดอกโหยหวนพ่อสมควรคนฟังจังไม่ดีเอาแท่ มาทะแม้มาเที่ยวเมืองรอยเอ็ดให้คนซา มาทะแม้มาบุญพระเวทเดือน จบพญาดับทอนีละบันวันสิไปซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยทุกท้องถิ่นต่างยินดีสละไข่ปัจจัยพร้อมซอยกันเตรียมงานไว้ล่วงหน้าหนึ่งปีเปลี่ยนผ่านงานบุญจังสิพร้อมอานิสงส์ใดดังหมาย ช่างพเวทเขาเมือง หมูหมากะสิอ้วนไก่กาบ่ตายห้าบวยไข่จอยโซ่โซสุกกายเป็นใดความจังไห้สิหนีห้างทางชีวิตข้างหน้าสิมิโชคคูสุคน ความทุกข์จนสิแลนหลี่หนีไปบ่เป็นไงไทยอีสานเสือจังสี่จัดงานขึ้นคู่ปี พิธีการเริ่มจากไปอัญเชิญพระผเวทสมมติว่าเกิดเหตุฮอนฝนแหลงน้ำบ่มาชาวประสาทุกมันผู้สารหันนี้หนารับตาบ่อยากเบิ้ง ส่วนแม่ยายบักเพิงหัวยกลอยมหาตำถ้าบุญพเวทเฮติกันนาหานบ่มีจอยดอกอาวซุ่มผู้สาวนางทาแตกแย่งขี้ขาผู้เบามาหอดข้าวต้องเลือกแล้วคืนขาใดขึ้นค้านพนวาคนอีสานยึดมั่นประเพณีบุญเดือนสี่ตั้งตะกกตะกี่หอดมือนี่และต่อไปสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
อำเภอศรีสมเด็จ หน่วยงานสนับสนุนโรงเรียนพาณิชยการพลานชัยเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดธนาคารออมสินสาขาจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดสรรพสามิตพื้นที่ร้อยเอ็ดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎรอุทิศและโรงเรียนอนุบาลศรีศิลป์วิทยาลัยนะครับ นี่คือหน่วยงานสนับสนุน ในกันทศพรกันที่หนึ่งขบวนที่สี่ครับ
อืมบัดนี้ บุญเอ้ยบุญหนุนคำได้มาลำบุญใหญ่ กันทศพรเก่าไว้ พอให้หูคู่สู่คน มาบัดนี้สิได้เริ่มแรกต้น คนอ่านนิทานทั้งเอามาลำเป็นก่อนต่อตอนนอกันไป กล่าวถึงโพธิญาณไทยขององค์ทานคนใจบุญสร้างแต่คนควรลายล้น เป็นกุศลเห็นหู คนดูเอาแบบอย่างบาปบ่ทำกัน
ขับร้องก่อนรำโดยคุณแม่ดรราตรีศรีวิไลบงสิทธิพร ศิลปินแห่งชาติและอุปนายกสมาคมหมอลำอีสาน ในกันทศพรกันที่หนึ่งครับ
พวมสิเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าเขาควรรู้ผู้สุคนไหลมาตั้งแต่ต้น
ก่อนที่จะจุติลงมาเป็นพระราชมารดาของพระเวสสันดรค่ะ
แต่ต้นเป็นนางนาทุษฎีเบิดบุญญาบารมีหวมพระอินทร์เทิงฟ้าจังลงมาเมืองไต เมืองไตไก่สวรรค์เหินห้างเหินห้างมีสิบข้อกล่าวอ้างวางไว้ให้ไตตองพรสิบข้อ นาดน้องนาดน้องลาอ้อยพุทธดีอยากขอนำสามีพี่พระอินทร์ล้วนได้บ่นั้นเด้อบ่ขอหลายน้ำเจ้า น้ำเจ้าขอพรทิพย์สิบประการให้พระองค์นะทรงอาสานะโปรดประทานนี้นางนองนางนอง
ข้อหนึ่งนั้นนะเมื่อลงไปห้อง ไปห้องเกิดเป็นคนมนุษย์โลกโศกดีลื่นล้นคนห่มแหงนบ่ลำบากดีละเม่นยากแค้นเกิดเป็นลูกสาวพญาพระราชาหอมมัก หอมหักบ่เปลี่ยนแปลงแข้งคอย แข้งคอยคอยหลงนางหน่อยได้ทำบุญหนุนใจสั่งประโยชน์สืบไว้อย่างดีได้ดังไม้ตาลอดเอ้ยน้องอายทุกฝ่ายได้ยินดีประชาสีชาวเมืองบกุลเคียงย่อยองขอที่สองขอให้ดวงตา